1วิธีจัดการปวดท้องประจำเดือนง่ายๆแค่ทำสิ่งนี้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาปวดท้องประจำเดือนเข้าสู่วัยทองจัดการด้วยวิธีง่ายๆแค่ทำสิ่งนี้คุณรู้หรือไม่ว่ามีสมุนไพรตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นราชาของสมุนไพรนั่นก็คือตังกุย ตังกุยถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในทางการแพทย์แผนไทยเพื่อช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนจึงทำให้ประจำเดือนมาปกติเท่านั้นยังไม่พอตังกุยยังช่วยลดภาวะโลหิตจางลดอาการปวดประจำเดือนแต่การใช้ตังกุยที่ถูกต้องนอกจากจะต้องคำนึงถึงแล้วว่านำมาจากที่ไหนสัดส่วนในการใช้ยังเป็นสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากดังนั้นจึงต้องเลือกผู้ผลิตที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาสามารถพิมพ์เข้ามาใต้คลิปนี้ว่าตังกุยเฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนค่ะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับเฟิร์นเบเนต้าค่ะ